ธรรมะติดดิน จะได้ยิน ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ไม่มีกระจกฝุ่นจะเกาะอะไร EP3 ก่อนที่จะทราบคำตอบว่ากระจกหมายถึงอะไร อยากจะเล่าให้ทราบถึงวิธีการคัดเลือกสังฆปรินายกองค์ก่อนๆว่าใช้อะไรเป็นหลักในการคัดเลือก สังฆปรินายกองค์แรกคือท่านตักหมอ เมื่ออายุมากขึ้นถึงเวลาที่จะต้องผ่องถ่ายอำนาจให้ลูกศิษย์มาทำหน้าที่แทนตน ท่านก็คัดเลือกจากลูกศิษย์องค์หนึ่งที่ชื่อหุยเคอ สาเหตุเพราะครั้งหนึ่งตอนที่หุยเคอเริ่มฝึกเจริญภาวนาใหม่ๆ มีอยู่คราวหนึ่งสภาวะจิตสับสนวุ่นวายเป็นอย่างมาก ทำอย่างไรก็ทำให้จิตสงบไม่ได้สักที จึงเข้าไปหาท่านปรมาจารย์ตักม้อเพื่อขอคำชี้แนะ ท่านตักม้อได้ฟังก็กล่าวขึ้นว่า จิตไม่สงบงั้นหรือ แล้วจิตที่เจ้าว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร มันอยู่ที่ไหน เจ้าจงนั่งค้นหา หาให้เจอ เจอเมื่อไหร่กลับมาบอกอาจารย์ อาจารย์จะได้ทำให้มันสงบ ท่านหุยเขอก็ทำตามคำพูดของท่านตักม้อทันที นั่งสมาธิภาวนาครึ่งวันค่อนวัน เพื่อพยายามค้นหาว่าจิตหน้าตามันเป็นอย่างไร หาตั้งนานสองนานหาเท่าไรก็ไม่พบ ต่อมาอาจารย์ตักม้อถามว่า เจ้าพบจิตของเจ้าหรือยัง ท่านหุยเขอก็ตอบว่า ผมหาไม่พบครับอาจารย์ มันต้องงั้นสิ ถ้าพบสิ่งที่พบมันก็ไม่ใช่จิต อาจารย์ตักม้อกล่าวตอบและถามต่อว่า แล้วตอนนี้ใจสงบหรือยัง ท่านหุยเขอตอบว่า สงบแล้วครับ ท่านตักม้อเลยถามต่อว่าแล้วเจ้าพบอะไรไหม ท่านหุยเขอจึงตอบว่า ผมพบแต่ความว่างขอรับอาจารย์ ในที่สุดท่านหุยเขอก็ได้รับคัดเลือกจากปรมาจารย์ตักหมอ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นสังฆปรินายกองค์ที่สอง สาเหตุที่ท่านหุยเขอได้รับตำแหน่งก็เพราะ ท่านเป็นผู้หาจิตไม่เจอ ลักษณะการปฏิบัติเช่นนี้ในทางหลักศาสนาพุทธเราเรียกว่า วิธีปฏิบัติธรรมแบบอนาสวะ หรือวิธีปฏิบัติแบบยินดีในธรรมอันไม่เนิ่นช้า ส่วนนิกายเซนเขาเรียกการปฏิบัติแบบนี้ว่า นิกายฉับพลัน ซึ่งแม้มีชื่อต่างกันแต่เนื้อแท้การปฏิบัติคือเนื้อเดียวกัน การคัดเลือกสังฆปรินายกองค์ต่อมา ก็ไม่ต่างจากที่ท่านตักมอทำ คือท่านหุยเขอเมื่อชราภาพก็เลือกสังฆปรินายกจากลูกศิษย์ที่ชื่อสังสาร เหตุผลที่เลือกก็เพราะท่านสังสารคือ ผู้หาบุญหาบาปไม่เจอ ต่อมาท่านสังสารเลือก ท่านเต้าสินเป็นสังฆปรินายกองค์ที่สี่ เพราะท่านเต้าสินต้องการหลุดพ้นแต่ไม่หลุดพ้นเสียที ท่านสังสารจึงบอกให้ท่านเต้าสินหาว่า อะไรผูกเอาไว้ถึงไม่หลุด ท่านเต้าสินหาเท่าไรก็หาไม่เจอว่าสิ่งที่ผูกใจไม่ให้หลุดพ้นคืออะไร ท่านหาจนพบความจริงแท้ว่าธรรมชาตินี้ แท้จริงแล้วว่างจากตัวตนคนเขาเราสัตว์ เหมือนสังฆปรินายกองค์ก่อนๆ ท่านเลยได้เป็นสังฆปรินายกองค์ที่สี่ เพราะหาสิ่งที่ผูกใจไม่เจอ ส่วนสังฆปรินายกองค์ที่ห้าชื่อหวางยั่น อาจารย์ของท่านชินเฉาและเว่ยหลาง ได้เป็นสังฆปรินายกก็เพราะหาชื่อแท้ของตนไม่เจอ ท่านจึงทิ้งสมมุติทิ้งสัญญานิมิตได้ จนสุดท้ายท่านจึงมาพบเว่ยหลาง และตั้งเว่ยหลางเป็นสังฆปรินายกแทนท่าน เพราะท่านเว่ยหลางหากระจกไม่เจอ ซึ่งกระจกในที่นี้เป็นปริศนาธรรม จึงมิใช่กระจกแบบที่ทุกคนรู้จักและเรียกขานกันอยู่ แต่คำว่ากระจกในที่นี้หมายถึง จิต จิตที่เราท่านเรียกขานกันอยู่นี่แหละ คือจิตในความหมายของท่านชินเชากับท่านเว่ยหลาง เพียงแต่ท่านชินเชาเห็นว่ามีกระจกอยู่จริงๆ คือหมายถึงจิตมีอยู่จริงๆ ท่านชินเชาจึงสอนลูกศิษย์ให้เช็ดกระจกคือหมายถึงทำจิตให้สะอาดเสมอๆ ส่วนท่านเว่ยหลางบอกความจริงแท้ไม่มีกระจก คือความจริงแท้จิตมิได้มีอยู่จริง รู้ความจริงแท้อันนี้ ความรู้สึกว่ามีจิตย่อมหายไป เราก็ไม่ต้องมาคอยเช็ดกระจกหรือมาคอยฝึกจิตระวังจิตให้มันสะอาดอีกต่อไป เพราะกระจกหรือจิตไม่มีเสียแล้ว ฝุ่นหรือกิเลสตัณหาอุปาทานก็ไม่รู้จะก่ออะไร การเขียนสโลกเช่นนี้ทำให้อาจารย์หวังย่านรู้ดีว่าเว่ยหลางเข้าถึงธรรมอันสูงส่งได้แล้ว จึงแต่งตั้งเว่ยหลางเป็นสังฆปรินายกองค์ที่6แทนท่านสืบต่อไป สุดท้ายนี้ธรรมะติดดินขออวยพรให้ท่านผู้อ่านและผู้ฟังทุกๆท่าน จงเป็นผู้ไม่พบจิตไม่เห็นจิตไม่มีจิต จะได้พบพุทธที่แท้จริงในเร็ววัน ทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญธรรม สมสุโขภิกขุ